สวัสดีครับผม มื้อนี้กลับมาพ้อกับลุงกันคือเก่าพี่น้อง มื้อนี้ก็ออกมาหาอยู่หากินคือเก่าครับผม มาหาปลาไหลคือเก่าแล้วพี่น้อง มื้อนี้มาหาล่าปลาไหลคือเก่าครับผม มื้อนี้ก็มากันสองคนพี่น้อง ตอนนี้ผมก็อยู่หมายพี่น้อง แล้วก็ได้ใส่ไปแน่แล้วพี่น้อง พู้นผู้มันมานำเป็นพรานซ้อพี่น้อง อยู่ทางพุ้นพี่น้อง อยู่ไกลพี่น้อง มื้อนี้ก็มาพ้อหมายงามขนาดพี่น้องเอ้ย เบิ่งนี่พี่น้องหมายไหม หญ้าหกตึงๆ แล้วครับผม หญ้าแน่นจ้อก่อเลยพี่น้อง งามๆ พี่น้องหมายมื้อนี้ เดี๋ยวมาลองกันเลยครับมื้อนี้ สิงามตะลูบสิจูบหอมบ่พี่น้อง ว่าสิเป็นจังไดพี่น้อง ลองใส่แล้วครับผม พวกอุปกรณ์พวกเป็นเบ็ดกะสูตรเก่าเลยพี่น้อง เบ็ดข้าวย่างคือเก่าครับผม หม่องนี้จะแปลนจักหน่อยนะพี่น้อง เขาเจ้าเกี่ยวหญ้า เปลี่ยนหน่อยนึงครับผม หญ้าหนาดีขนาดครับผม ลองเบิ่งครับผม ว่าจะเป็นยังไง เนี่ยก็เป็นเหยื่อไส้เดือนคือเก่าเลยพี่น้อง ไส้เดือนคือเก่าครับผม มาลองเบิ่ง มาลองเบิ่ง งามคัก หมายนี่มันงามคัก งามคักพี่น้อง โอ้ย แต่ก็เป็นไม้ลายดีดีพี่น้อง วางฮอดดินแล้วพี่น้องเนี่ย นี่ก็เบิดบ่งเขาเกี่ยวหญ้าเลยพี่น้อง บัดนี้ลุยป่าครับพี่น้อง หมายนี่ก็มาไกลเขาพี่น้องเอ้ย มาเขตชัยนาทพี่น้อง ชัยนาทไวๆ แล้วครับผม เอาตอนใส่เอาไว้สำนีกันนะพี่น้องนะ เดี๋ยวมาลุ้นตอนยามนั่งกันครับผม ว่าจิมานมาพี่น้องนี่ เดี๋ยวจังค่อยมาลุ้นกันครับผม สวัสดีครับผมสวัสดียามเช้าพี่น้อง วันนี้ก็จะมายามเบ็ดครับผม หลังจากใส่ไปเมื่อวานนะครับเนาะ เดี๋ยวมายามมาลุ้นเบิ่งว่าสิมี โตกินบ่พี่น้อง ไม้นี่ก็เคยมาดูเลยพี่น้อง อาจจะไม้เก่าจักหน่อยนะครับผม ไปลุยยามกันเลยครับผม ฟังผลกับแม่นพันซอพี่น้องเพิ่นกำลังยามกำลังดึงอยู่ซั่น อยู่คนละฝั่งพี่น้องคือเก่าละคล้องน้อยๆคนละฝั่งครับผม พุ่นพันซอเพิ่นยกอ้างแล้วพี่น้องเอ้ยเพิ่นลงยามก่อน บักไงเลยครับผมเหลืองอ้อยเลยครับ โอ้ดึงเลยพี่น้องเอ้ย บัดของเพิ่นคือได้ คนละฝีมือคือว่าล่ะพี่น้องไป เทียบของเพิ่นไว้หรอกว่าเพิ่นเทียบใหญ่เพิ่นพี่น้องเอ้ย กำผิดตัวแล้วพี่น้องเอ้ย คิดว่าบ่พลาดละงานเนี่ยเอา นั่นน่ะ เกี่ยวเจ้าของมีบ่อมเลยนะ โอ้ ตัวงามนี่พี่น้อง งามงามครับงาม ปาดเลยครับ เต็มนะครับเต็มแล้ว ย้ำมา3-4หลัง มันต้องพออีกละ
ตาย มันจะมุดออกคนบ่อน้ำปลาที่
ยังหรือบ่ยังดอกครับ เดี๋ยวเบิ่งก่อน ยังตึงอยู่ โอ้ย แม่ละพี่น้องเอ้ย เป้าครับเป้า โอ้ยกินอยู่พี่น้อง พันเบ็ดลำอมเลย มันคือบ่ติดมันปลาไหลหน่อยบ่ ไปเรื่อยๆครับ ไปเรื่อยไปเรื่อยๆ โอ้ย ไม่ไหวแล้วพี่น้องเอ้ย ย่างยากขนาดเลย บ่ไหวบ่ไหวย่างยากว่าสนุก ปลาก็บ่ค่อยกินเบ็ดแล้วพี่น้อง ยังยากมีความเสี่ยงสูงพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวจังค่อยขึ้นไปเบิ่งผลงานกันตอนยามแล้วนะพี่น้องเนาะ โอ้โห ไปจี ว่ากัน เอาคิดไทยให้เบิ่งไปเรื่อยๆแต่มันก็เฮ็ดบ่ได้พี่น้องมันไปยากมายากพี่น้องเอ้ย น้ำหลายพองกันบัดนี้ น้ำขึ้นหลายครับผม เดี๋ยวไปทำนี้ก็ไม่ตอนนี้พี่น้องตอนยามเนี่ย เดี๋ยวไปเบิ่ง ตอนยามแล้วพี่น้อง ครับตอนนี้ก็ได้ยาม ขึ้นมาแล้วพี่น้องยามเรียบร้อยแล้วครับผม เบิ่งผลงานเช้านี้ครับ ผลงานเช้านี้ครับผม งามๆครับงามๆมื้อนี้ บ่ได้หลายดอก โอ้ย
มันได้ปลาตัวใหญ่ใช่ปะ
บังหน้ากล้องอีกแล้ว
หึกู
ตายเลย โอ้ย
โอ้ได้บุกหลายตัวตัวนี้ แต่ได้อยู่นี่วะ
ยังได้พี่น้อง โอ้โห ถือว่าบ่ฟ้าครับผมมื้อนี้ก็ได้พอได้อยู่ได้กิน พอได้อยู่ได้กินครับ
ไปดูนี่เนี่ยปลาปลาแม่
มีถังก็มีเลยพี่น้อง เอาถังกัน เก็บก่อนเก็บก่อน เก็บก่อนเก็บก่อน พี่น้องเอ้ยพอได้อยู่ได้กินคือเก่าล่ะพี่น้องมายามใดก็ได้ บ่ฟ้าวดอก คันฟ้าวก็คือบ่ได้เลยนะพี่น้องเนาะแม่นบ่ อันนี้ก็พอได้อยู่ได้กินสู่คนพี่น้อง ว่ามาเบิ่งของ ผ่านซอเพิ่นพี่น้อง ขอส้มขอเซ่นี่เป็นจังได
มันแบบใด
นี่พี่น้อง ยัดถังนี่กีกนี่ก็ได้ ปั๊บ เอา คนผู้เก่ากับผู้เก่านะพี่น้องเนาะ เพิ่นได้ของดีตัวหนึงพี่น้องเบิ่งนี่พี่น้องว่าอีหยังนี่ โอ้โห ตะภาพพี่น้องตะภาพหรือว่าปลาฝาครับผม โอ้ประมาณ2 โลนะพี่น้องเนาะผมว่านี่ โอ้ เข้าท่าเข้าท่า ดวงดีดวงดีครับผม เอามัน ไปกลับบ้านเลยพี่น้อง บัดนี้ สำหรับคลิปนี้ก็ขอฝากคือเก่าเลยพี่น้อง ขอฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ได้พี่น้อง เดี๋ยวไว้เท่านี้ก่อนครับผม เดี๋ยวคลิปหน้าพ้อกันใหม่ครับ ผมกับพระซอยกลับบ้านเลยพี่น้องบัดนี้ จังใดก็ขอให้ผู้ชมโชคดีสุขสุขคนนะครับเด้อ สวัสดีครับ